สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูความปังสุดยอดจริงๆครับสำหรับผู้พรพรรณเกิดปราชญ์กับการร่วมเล่นลีกอเมริกาในครั้งแรกของเธอในครั้งนี้ ที่ต้องบอกเลยว่าจับจิตจับใจแฟนๆชาวไทย หรือว่าจะเป็นแฟนๆชาวอเมริกาเอง ต่างก็ชื่นชอบชื่นชมในฝีไม้ลายมือของพรพรรณครับ ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูความปังของพรพรรณเกิดปราชญ์ที่แน่นอนนะครับว่าเมื่อเธอมาร่วมเล่นให้กับทีมออร์แลนโด เธอก็พายอดวิวการรับชมสดของการถ่ายทอดสดช่องหลักของลีกอเมริกาพุ่งเลยครับ ดูได้เลยครับจากตรงนี้ทีมออร์แลนโดนั้นมียอดวิวยอดนิยมสูงสุดติด 1 ใน 3 ก็คือ 1 ใน 3 นี้เป็นของทีมออร์แลนโดทั้ง 3 อันดับเลยครับ สุดปังจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 อันดับที่ 3 ยอดวิวการถ่ายทอดสดสูงสุดจากลีกอเมริกาก็มาจากทีมออร์แลนโดของพรพรรณเกิดปราชญ์นั่นเองครับ ซึ่งอย่างที่เราได้ทราบกันเลยว่า เมื่อมีสาวไทยของเราไม่ว่าจะไปร่วมเล่นลีกไหน แล้วเมื่อมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube แบบนี้ ยอดวิวก็จะพุ่งกระฉูดมากมายอยู่แล้วครับ เมื่อเทียบกับการถ่ายทอดสดคู่อื่นๆ ถือว่าออร์แลนโดนำโด่งเลยนะครับ มียอดวิวการรับชมที่สูงที่สุดเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าส่วนใหญ่หลักๆ เลยก็มาจากแฟนๆชาวไทยของเรานั่นเอง ที่คอยรับชมรับเชียร์กันอย่างเหนียวแน่นจริง ๆ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วยอดวิวการถ่ายทอดสดของทีมออร์แลนโดที่มียอดวิวถึง 200,000 เป็นยอดวิวที่สูงที่สุดตั้งแต่ลีกอเมริกาลีกนี้เปิดช่องมาเลยครับ ถือว่าปังจริง ๆ ครับ สาวไทยของเราสามารถเรียกเรตติ้งได้อย่างปัง